สวัสดีค่ะทุกคนพี่หญิงนะคะ วันนี้เรามาเป็นตอนที่ สอง แล้วนะคะของ part ที่ หก นะคะ เรามาดูกันว่าเรื่องนี้เป็นยังไง แต่บอกไว้ก่อนว่าน้องๆทุกคนตอบถูกกันเยอะมากๆเลยนะคะ เรามาดูซิอันนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ article เป็นบทความเนาะเวลาเจอ part นี้นะคะ ค่อยๆ ไล่อ่านไปทีละประโยคทีละประโยคตีความไปนะคะ อันนี้จำเป็นต้องทำแบบนี้จริงๆ เพราะว่าแต่ละข้อเนี่ยถามทั้ง grammar แล้วก็ถามทั้งคำศัพท์นะคะ แล้วก็ให้เราเติมประโยคเข้าไป อันนี้จำเป็นจะต้องตีความให้ได้ว่าแต่ละแต่ละประโยคแต่ละประโยคเนี่ยมันเป็นยังไงนะ แล้วเราควรจะเติมคำไหนเข้าไปดีนะคะ เรามาดูเลยเขาบอกว่าโตรอนโตวันที่ สิบสอง April นะคะ at Expo North yesterday ก็คือในเมื่อวานนี้นะคะที่งาน Expo North อันเนี้ยเวลาน้องเจอประโยคเล็กๆ สั้นๆนะแล้วเจอเครื่องหมายคอมมาแบบนี้เนี่ยแสดงว่าทั้งประโยคนี้เกิดขึ้นณตอนนั้นเลยนะมันเป็นคำที่เอาไว้ขยายทั้งประโยคเลยนะคะอ่า Mexico Based นะคะก็คือบริษัทนี้เนี่ยเขาบอกว่า introduce นะคะเขาได้แนะนำยานิกุนะคะยานิคู่อะไรประมาณนี้นะคะ cookies อ่าเขาได้แนะนำยาคุกกี้อันนี้พี่ขอเรียกชื่อสั้นๆว่าเป็นยาละกัน วาย เอ นะคะ The latest addition of its line จุดๆ of นะคะเขาบอกว่ามันเป็นการเพิ่มขึ้นอันล่าสุดของอะไรดีของสินค้านั่นเองค่ะ ก็คือเป็นสินค้านะคะ สินค้าตัวใหม่ ข้อ B คือ service นะคะ เป็นบริการ ข้อ C คืออ่าข้อ C คือ views นะคะ แล้วก็ข้อ D ก็คือ resource นะคะ ก็คือเกี่ยวกับแบบทรัพยากรอะไรต่างๆ ทีนี้อ่านต่อเลยเขาบอกว่า อ่ามาอ่านกันนะคะ เขาบอกว่า the company pride itself นะคะ ก็คือเขาบอกว่าบริษัทเนี่ยเขารู้สึก pride นะคะ ก็คือรู้สึกภูมิใจในตัวเองนะคะ ในการที่เขาใช้แค่ healthiest จุดๆ ingredients นะคะ in its food เขาใช้แค่วัตถุดิบที่ให้สุขภาพที่ดีที่สุดนะคะเเพื่อสุขภาพที่ดีที่สุดอย่างเงี้ยในในอาหารของพวกเขาเองนะคะ ดังนั้น ingredients เนี่ยอันนี้เป็นคำนามนะคะ หน้า ingredients ต้องเป็น adjective ดังนั้น adjective คือคำที่พวกลงท้ายด้วยอ้อๆทั้งหลายคือ natural ingredients นะคะ จากนั้นเขาบอกว่า and these cookies are no exception ก็คือเหมือนกับว่าคุกกี้เหล่านี้เนี่ยไม่มีข้อยกเว้นใดๆเลยก็คือเหมือนกับว่าใช้ได้กินได้กับทุกเพศทุกวัยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีที่สุดด้วยให้สุขภาพที่ดีที่สุดด้วยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า they are made with coconut flour นะคะ มันถูกผลิตด้วยแป้ง coconut นะคะ เหมือนกับแบบมะพร้าวอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ which offer ซึ่งมันเสนอ ซึ่งมันทำให้เราเนี่ย easily digestible นะคะ ก็คือเหมือนกับทำให้เราเนี่ยย่อยง่ายที่สุดเลยนะคะ มี high fiber นะคะ มันเป็นทางเลือกที่เราไม่ต้องใช้แป้งสาลีนั่นเองนะคะ ยาคุกกี้เนี่ยมันหวานนะ มันถูกทำให้หวาน without ค่ะ โดยปราศจากการใช้น้ำตาลทรายนะคะ like แปลว่าเหมือน into แปลว่าข้างในนะคะ following แปลว่าตามที่ and they come in three tropical fruit flavors นะคะ แล้วมันก็มาพร้อมกับ สาม รสชาติผลไม้ของเมืองร้อนอันใหม่คือเป็นรสชาติอะไรบ้าง มี mangoes อ่ามีรสมะม่วงนะคะ มี guava ก็คือมีฝรั่งนะคะ แล้วก็มีรสอ่า banana มีรสกล้วยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า it will be available มันจะขายอยู่ที่ the selected bar markets นะคะ มันจะมันจะขายอยู่ที่ตลาดบาร์อย่างนี้ เริ่มต้นตอนวันที่ หนึ่ง เมษนะคะ แล้วก็เราจะพูดอะไรต่อดีนะคะ ข้อ A บอกว่า a wider release is planned for the fall ก็คือถ้าเขาจะปล่อยออกมาขายแบบว่ากว้างมากขึ้นเนี่ย มันถูกวางแผนไว้แล้วในช่วงฤดูใบไม้ร่วง in the fall ดังนั้นตอบข้อนี้ได้เลยค่ะ เพราะเขากำลังพูดถึงว่า ณ ตอนนี้เนี่ยมันจะมีขายเฉพาะในตลาดบางจุดเท่านั้น แล้วก็อีกที่เหลือเนี่ยก็ถูกวางแผนไว้ว่าจะขยายต่อไปแบบนี้นะคะ ข้อ B บอกว่า focus group results have been mixed นะคะ แล้วก็ข้อ C บอกว่า the sales ใช่ไหมคะ ก็คือยอดขายเนี่ยได้สูงขึ้นอย่างมากเลย ข้อ B บอกว่า bar will reportedly อ่า reportedly decline the offer ก็คือตามข่าวแล้วเนี่ยบาร์เนี่ยจะปฏิเสธข้อเสนอนี้อะไรประมาณนี้ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่น้องๆตอบถูกกันเยอะมากๆเลย ดีใจด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยพี่เอาข้อความบทความไหนมาฝากกัน มารอดูกันนะ แล้วก็มาทำข้อสอบด้วยกันค่ะสำเร็จสำเร็จทุกๆคนค่ะ